ผมวันชัยชินชูศักดิ์ผู้อำนวยการกองสอบเทียบเครื่องมือวัดกรมวิทยาศาสตร์บริการ เมื่อปีพุทธศักราช 2553 เนี่ยกรมวิทยาศาสตร์บริการเราได้พัฒนาเครื่องมือวัด ระยะสายเทปมาตรฐานขึ้นมาเครื่องหนึ่ง มีขนาดความยาว 50 เมตร เนื่องจากว่า เป็นสายวัดเทปมาตรฐานที่เปรียบเทียบด้วยเครื่อง laser interferometer ซึ่งมีความถูกต้องเที่ยงตรงสูง เป็นที่ทราบกันดีแล้วว่า เครื่องวัดระยะด้วยเลเซอร์เนี่ยเป็นที่นิยมอย่างมากในปัจจุบัน ราคาถูก มีความถูกต้องเที่ยงตรงสูง แล้วประเทศไทยเรา ยังไม่มีห้องปฏิบัติการสอบเทียบที่ใดเลยที่สามารถจะสอบเทียบให้ได้ จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมกรมวิทยาศาสตร์บริการจึงได้พัฒนาเครื่องมือดังกล่าวเนี่ย ขึ้นมาต่อยอดเพื่อสอบเทียบเครื่องมือวัด ระยะด้วยเลเซอร์ ดังนั้นกรมวิทยาศาสตร์บริการ จึงเห็นว่าการพัฒนาต่อยอดเครื่องมือวัดชนิดนี้เป็นสิ่งสำคัญและ มีความจำเป็นและเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติ จึงได้พัฒนาเครื่องมือดังกล่าวเนี่ย เพื่อให้บริการในการสอบเทียบเครื่องมือวัดดังกล่าว ตัวนี้เป็นเทคโนโลยีซึ่งเราถูกพัฒนาขึ้นมาก็คือเป็นหัววัดอัจฉริยะซึ่งควบคุมด้วยระบบอัตโนมัติ โดยทั่วไปแลบมักจะใช้คนเข้าไปเลื่อนหัววัดอะไรต่างๆเนี่ยแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยเรียกย่อๆว่า Smart Measuring Probe ก็คือ SMP ตัว SMP ตัวนี้เป็นหัววัดอัจฉริยะซึ่งเราได้โปรแกรมให้สามารถ เคลื่อนไปตำแหน่งที่เราต้องการได้โดยไม่ต้องใช้คน ฉะนั้นทำให้ค่าที่วัดได้เนี่ยมีความถูกต้องเที่ยงตรง เพิ่มมากขึ้นครับ ก็คืองานวิจัยชิ้นนี้ หลังจากที่เราได้ให้บริการกับลูกค้ามาระยะหนึ่งแล้วเนี่ยจน เราได้ค่าการวัดที่ถูกต้องเที่ยงตรงแล้วเนี่ย เราก็ยื่นการ ขอการรับรองเป็นขอบข่ายใหม่ให้กับกรมวิทยาศาสตร์บริการก็คือเป็นขอบข่ายของ Laser Distance Meter นะครับ ซึ่งก็เปิดให้บริการได้ ISO IEC 17025 ได้รับการรับรองแล้วด้วย ครับสำหรับผู้ที่สนใจที่จะใช้บริการ สอบเทียบเครื่องวัดระยะด้วยเลเซอร์ หรือเป็นห้องปฏิบัติการหรือ นักวิจัยต่างๆที่สนใจที่จะมารับบริการสามารถติดต่อได้ที่กองสอบเทียบเครื่องมือวัดกรมวิทยาศาสตร์บริการ ที่เบอร์โทร 02-201-7324 หรือดังรายละเอียดด้านล่างนี้นะครับ